มีหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้ก็พัฒนาไป จนว่ามีแสงไฟสว่างทั่วถึงแล้วล่ะ มีถนนหนทางสี่เลนกว้างขวาง รถลาก็แล่นผ่านอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เว้าง่ายๆว่ามีความเจริญแล้วล่ะ แต่ในสมัยก่อนนั้นก็เป็นเพียงแค่หมู่บ้านน้อยๆ มีความทุรกันดารหลาย ไฟฟ้าก็บ่ทันมี หนทางก็มีแต่เส้นน้อยๆ พอให้ได้ย่างไปไร่ไปนา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่นี่ก็มีอยู่แค่บ่กี่หลังคาเรือน ส่วนมากก็สิพากันเฮ็ดอาชีพเกษตรกร ขายปลา ขายไก่บ้านไปตามประสา แต่ก็มีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ตั้งจึ่งพึ่งเป็นสง่า โดดเด่นกว่าหมู่อยู่ต้นทางเข้าหมู่บ้าน มีเลินบ้านกว้างขวาง ปลูกต้นบักไม้ไว้เต็มเลิน ส่วนเจ้าของบ้านนั้น เป็นยายเฒ่าๆผู้หนึ่ง ชื่อว่ายายจัน เลาอยู่ของเลาคนเดียว แม้แต่ลูกหลานก็บ่เห็นว่าสิมีไผมาเบิ่งมาแยงจักคน ซุมื้อ ยายจันสิตื่นมาแต่เช้าเช้า เพื่อมาหดสวน หดน้ำต้นไม้ พร้อมกับสำรวจเบิ่งว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ มีคนมาหลอยลักผัก ลักบักไม้ของเลาบ่ ซุคนในหมู่บ้านนั้น บ่ว่าไผก็ต้องรู้ว่า ยายจันเลาสิมักนั่งอยู่เทิงเรือน แล้วก็แนมลงมาเบิ่งสวนหน้าบ้าน ท่าจอบด่าพวกที่สิมาหลอยลักบักไม้
บ่จักไปไสจักเทื่อบ่ยายอันนี้ นั่งเฝ้าแต่บ้านอยู่เบิดมื้อ
ไผกายไปกายมา ก็ต้องเห็นเลานั่งอยู่แบบนั้นตั้งแต่เช้า ไปจนว่าตะเว็นตกดินพู้นล่ะ จั่งสิเข้าไปนอนในเรือน
อ้ายทับ ขอดอยากกินส้ม
ส้มหยังล่ะ
ส้มบักส้มโอแหม ขอดสิเอามาจิ้มกินกับเกลือมื้อแลงนี่คือสิแซ่บ ไปหามาให้กินแหน่
อืม อยากก็อยากแนวหากินยากแท้น้อ เอาบักส้มมอบ่ได้ติ ต้นมันอยู่หลังเรือนนี่ เดี๋ยวอ้ายสิไปเก็บมาให้
บ่ ขอดสิกินบักส้มโอเท่านั้น
ขอดสิให้อ้ายไปหามาแต่ไสล่ะ แถวบ้านนอกเราก็บ่มีฮอดตลาดสิไปหาซื้อ
โอ๊ย คนอิหยังหน้าตาก็ดี แต่เป็นหยังมาส่างปึกแท้ กะนั่นเด้ ย่างกลับไปกลับมาแค่บ่กี่ก้าวก็ได้กินแล้ว ของฟรี บ่ต้องปลูกบ่ต้องซื้อก็ได้กิน เฮ้ย ส่ำนี้ก็ต้องให้บอก แต่ต้องท่าอีกจักหน่อย ให้เจ้าของเลานอนหลับก่อน
เอ๋า แม่นตั่วล่ะเนาะ เออเออ คะซั้นขอดก็ท่าอ้ายอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวอ้ายสิไปชวนบักกำพลก่อน
จ้า อ้ายท ครับ
ยามเลาเข้านอนนี่ล่ะเป็นช่วงเวลาที่สิมีพวกมือบอน พวกบ่จักหาปลูกกินเอง มาจอบปีนรั้วเรือน เพื่อที่สิเข้ามาหลอยลักของเกือบคุมื้อ
ทางเข้าก็มี ยังสิพาเราปีนรั้วเฮ็ดหยังวะ
กำพล เฮ้ย โตไปหาเอาบักม่วงเด้อ เฮาสิไปเอาบักส้มโอ
โอเค ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวจัดให้ มีเมียก็ยากหมู่ยากพวก จักพากันมีไปเฮ็ดหยังดอกเมียนี่ก็ดาย
เฮ้ย กำพล ได้ละบ่บักม่วงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เรากำลังเบิ่งอยู่ มันแม่นบักม่วงรึบักนาววะนี่
ถ้าได้แล้วก็ปะ กลับกลับเร็วๆ อื้ออื้อเหยียบหนามบักส้มโอห่ามึงเอ้ย ยายจันเลาก็รู้ดีว่าคนมวลนั้น มักมาหลอยลักบักไม้บักไหลในเรือนเลา
อืมเด้อ จักมื้อหนึ่งสิเฮ็ดเส้นมันเบิ่ง พวกซุมสูนี่
จนฮอดมื้อที่ยายจันเสีย นอกจากชาวบ้านในละแวกนั้นบ่กี่คน ก็บ่เห็นว่าสิมีลูกหลานคนใดมาเฮ็ดงานศพให้ คนที่เข้าไปเก็บศพออกมาเว้าให้ไทบ้านฟังว่า เห็นเลานอนจมกองเลือด ข้างๆศพยังมีข้อความเขียนไว้นำประมาณว่า สมบัติของเรา ไผก็ห้ามแตะต้อง ลูกหลานก็บ่ต้องมาเบิ่ง แม้ว่าตายไปแล้วก็สิเฝ้าสมบัติอยู่เรือนนี่ ผู้ใดก็ห้ามเข้ามาล่วงเรือนล่วงซาน ถ้าไผบ่เชื่อฟัง สินำไปหลอกหลอนให้เบิดสู่คน ตั้งแต่ตอนที่ยายจันยังมีชีวิตอยู่นั้น เลาก็อยู่ของเลาผู้เดียว ลูกหลานหายหน้าหายตาไปเบิด โดนโดนจั่งสิมีมาหาเลาจักเทื่อหนึ่ง โดยเฉพาะยามใดก็ตามที่ได้ข่าวว่าเลาบ่สบายแรง จนใกล้สิจากไปเท่านั้น ทรัพย์สมบัติของยายจันก็เลยบ่ถูกยกให้เป็นของผู้ใด สิมีก็แค่พินัยกรรม ที่เป็นแค่กระดาษเก่าๆ มีข้อความเขียนไว้ว่า ยายจันเป็นเจ้าของสู่สิ่งสู่อย่างในที่ดินผืนนี้ มีลูกหลานเป็นสิบกว่าคน แต่พึ่งพาผู้ใดบ่ได้ ตอนยังมีชีวิตอยู่ก็บ่เคยมาเยี่ยม บ่เคยมาดูแล คันถึงมื้อใดที่เบิดลมหายใจไป อย่าได้เข้ามาเหยียบแม้แต่ดินบ้าน สมบัติที่มีทั้งเบิด ยายจันสิดูแลเอง สิบ่มีไผได้ สิบ่ให้ไผทั้งนั้น หลังจากที่งานศพยายจันผ่านพ้นไป บ้านหลังนั้นก็ถูกปิดตาย ล้อมคันรั้วเอาไว้อย่างแน่นหนา การจากไปของยายจันได้เฮ็ดให้เกิดความย้าน ความหวาดผวาให้แก่คนในหมู่บ้าน คนในซอยที่ต้องย่างผ่านบ้านหลังนั้นก็ต่างพากันหลอน โดยเฉพาะกับคนที่ออกไปเฮ็ดงานนอกหมู่บ้าน แล้วต้องย่างกลับเข้าบ้านดึกๆดื่นๆ พอต้องผ่านหน้าบ้านยายจันก็ต้องฟ้าวแล่นเบิดหันกันสู่คน แต่ก็มีผู้ลางคนที่บ่เชื่อข่าวลือของผู้อื่น คิดอยากสิลองดี ตกดึกก็ลองไปแซมแลม ทำท่าย่างช้าๆ แล้วก็เฮ็ดตาหิมฮี แนมเข้าไปในบริเวณเลินบ้าน
อื้อ มีความสุขแท้น้อตาสูนี่ ฮอดเดือนสิบสองแล้ว มีความสุขแท้น้อ เรือนก็บ่มีคนอยู่ บู๊ย บักส้มโอ มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่
อ่า
หลอยเอาไปให้เมียบักทับกินรอบดึกเบิ่งเด้ พู้นน่ะ บักม่วง อืม มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ ห้อยต้นเต้นต้นเต้นอยู่
ข่าวซาข่าวลือเรื่องผียายจันแพร่ไกลออกไปทั่ว คนในหมู่บ้านนั้นทุกหลังคาสิบ่มีไผกล้ากลับเข้าเรือนตอนค่ำๆมืดๆ จนเวลาล่วงเลยมาระยะหนึ่ง หมู่บ้านก็เริ่มมีความเจริญขึ้นมาอีกจักหน่อย มีรถสองแถวรับจ้างมาจอดเรียงแถวท่ารับส่งคนในหมู่บ้านออกไปเฮ็ดงานโรงงาน คนขับรถรับจ้างซุคนล้วนแต่เป็นคนที่มาจากนอกหมู่บ้านทั้งนั้น คนมวลนี้ก็เลยบ่ฮู้ประวัติของยายจันเลย คนในหมู่บ้านเวลากลับบ้านดึกๆก็มักสิจ้างรถสองแถวมวลนี้เข้าไปส่งฮอดหน้าบ้านพู้นล่ะ ถึงแม้ว่าสิต้องจ่ายในราคาแพงกว่าก็ยอม มีอยู่ช่วงหนึ่ง คนขับรถสองแถวรับจ้างได้ขับผ่านหน้าบ้านของยายจันแล้วก็แนมเข้าไปในเลินบ้านซุมื้อซุมื้อ ก็สังเกตว่าบ้านหลังนี้บ่เห็นมีคนอยู่บ้านจักเทื่อ แต่ตัวบ้านก็บ่ได้ทรุดโทรม เลินบ้านยังสะอาดสะอ้าน แถมสวนหน้าบ้านก็ยังมีบักไม้ออกหน่วยดกเต็มต้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ปานว่าปลูกไว้แต่บ่มีไผเก็บไปกินจักเทื่อ เห็นแบบนั้นแล้วก็เลยเกิดกิเลสในใจ บักม่วงดกเต็มต้น เบิ่งแล้วก็บ่เห็นมีคนอยู่เรือนพร้อม มื้อแลงนี่ส่งคนแล้ว สิมาจอบหลอย เอาไปฝากเฒ่าอยู่เรือนกินส้มก่อนนะ พอปีนรั้วเข้าไปในเลินบ้านได้ หันซ้ายหันขวา แล้วก็ฟ้าวย่างตรงเข้าหาต้นบักม่วงทันที ขณะที่กำลังสิเอื้อมมือไปเด็ดบักม่วงหน่วยใหญ่ๆนั้น ปรากฏว่า
<gasps> คนก็คือจั่งหุ่นนายแบบอยู่ มันคือเด็ดบ่ถึง อืม หาหน่วยใหม่ก็ได้วะ บักม่วงจ๋าอยู่ไสน้อ
คนขับรถสองแถวตกใจแฮง มือไม้บ่มีฮอดแฮงสิจับง่าไม้ ก็เลยตกลงมาก้นขี้ถังดังแอก พอลุกขึ้นได้ก็ฟ้าวแล่นหนีออกจากบ้านนั้น จนว่าลืมรถที่เจ้าของจอดไว้หน้าบ้าน สติแตกญ้อนความย้าน เฮ็ดให้เลาแล่นไปสะดุดล้มลง แล้วก็สลบอยู่ใกล้ๆกองเฟืองนั้น จนว่ามีไทบ้านมาพ้อในตอนเช้า เสียงยายจันยังดังกึกก้องอยู่ในหู เฮ็ดให้หูบอดสนิท จนบ่ได้ยินเสียงหยังเลย นอกจากเสียงของยายจันอยู่ตลอดเวลา
เบิ่งติล่ะพ่อใหญ่ เพิ่นเป็นหยังบุแบบนี้
โอ้ย อาการแบบนี้เนาะ ญ้อนว่าอยากกินส้มรอบดึกคักๆแหล้ว แล้วก็สิ่งที่น่าแปลกใจอีกอย่างก็คือ รถสองแถวที่เลาลืมไว้คันนั้น ผัดเข้าไปอยู่ในบ้านยายจัน ทั้งๆที่ทางเข้าบ้านถูกปิดล็อกกุญแจอย่างแน่นหนา บ่มีไผเข้าไปได้ แต่รถคันบักใหญ่หนึ่งผัดเข้าไปจอดอยู่ได้จั่งใด เรื่องราวเหล่านี้ก็กลายเป็นปริศนาที่บ่สามารถหาคำตอบได้ เป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งที่มีความเป็นตาย้านมาจนฮอดซุมื้อนี้ ก็จบลงไปแล้วเนาะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม กับกดระฆังแจ้งเตือน เจ้าจั่งสิบ่พลาดเบิ่งคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ทีมงานของเรานำ ขอบคุณมา ณ โอกาสนี้หลายๆเด้อครับ